เฉินมี่เสียนไม่เห็นผู้ใดในสายตาจนเคยตัว ฟังเยี่ยฝูหยาแจ้งชื่อสำนักของตนแล้วมีใจอยากหักหน้าคนของสำนักเหิงหยางจึงเชิดคางเอ่ยทันที ข้าต่อให้เจ้าสามกระบวนท่า หากคู่ต่อสู้ของนางคือกงเหยี่ยจี้อู๋ คงประสานมือตอบอย่างมีมารยาทไม่ถือเอาคำพูดนางเป็นจริงเป็นจัง ทว่าอีกฝ่ายคือเยี่ยฝูหยาเขาเพียงพยักหน้าหนึ่งที ขอบคุณศิษย์พี่หญิงมาก จากนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงชักกระบี่ยาวออกจากฝักจู่โจมไปยังเฉินมี่เสียนทันที ตอนแรกเฉินมี่เสียนไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาเยี่ยฝูหยาเพิ่งเข้าสำนักได้40 ปี ได้ยินว่าเวลา20 ปียังหมดไปกับการปิดด่านอีกด้วยน่าจะไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้สักเท่าไหร่ แม้ศิษย์พี่จะกำชับนางมาแล้วว่าคนผู้นี้พื้นฐานดีมากแต่เฉินมี่เสียนก็หาได้เก็บมาใส่ใจไม่ ทว่าเมื่อกระบี่ของอีกฝ่ายเกือบจะตัดเส้นผมนางไปปอยหนึ่ง สายตาที่เฉินมี่เสียนมองผู้บำเพ็ญน้อยหน้านิ่งผู้นี้ก็เปลี่ยนไป สองคนอยู่ในระดับขั้นเดียวกันหากพูดถึงประสบการณ์การต่อสู้เฉินมี่เสียนมีเยอะกว่ามาก แต่หากพูดถึงความสุขุมมั่นคงในการออกกระบวนท่าเยี่ยฝูหยาเหนือกว่านางไม่น้อย ปราณกระบี่ของเยี่ยฝูหยาเฉียบคมประกายกระบี่คล้ายแฝงเสียงหวีดหวิวที่คมปลาบ ไม่มีกระบวนท่ามากมายแต่กระบี่เซียนกลับตวัดไปมากลางอากาศอย่างเร็วรี่ชวนให้คนตาลาย เฉินมี่เสียนก้มตัวหลบกระบี่ที่ตวัดผ่านเอวนางไปได้อย่างฉิวเฉียด ตัวนางไม่ได้รับบาดเจ็บแต่กระบี่เซียนที่เคลื่อนไหวอย่างปราดเปรียวกลับเฉือนปมบนอาภรณ์นางจนขาด เจ้า เฉินมี่เสียนถูกคนเอาอกเอาใจมาโดยตลอด ปกติศิษย์พี่ศิษย์น้องหลงไหลในรูปโฉมของนางจึงยอมลงให้นางมากหน่อย ไหนเลยจะเคยต้องรับความอัปยศถูกคนเฉือนปมบนอาภรณ์ต่อหน้าธารกำนันเช่นนี้ ครั้งนี้คู่ต่อสู้ไม่เพียงไม่เหม่อลอยเพราะรูปโฉมของนาง ยังลงมืออย่างเฉียบขาดยิ่งนัก เฉินมี่เสียนรีบผูกปมบนอาภรณ์มือไม้เป็นพลวัน เยี่ยฝูหยาขมวดคิ้วไม่คิดว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันเช่นนี้เขามิได้ลงมือต่อเหลือเวลาให้เฉินมี่เสียนผูกปมให้เรียบร้อย รอจนนางพุ่งเข้ามาอย่างเดือดดาลเยี่ยฝูหยาจึงรับมือนางอีกครั้ง ทว่าเฉินมี่เสียนถูกยั่วโทสะเสียแล้วกระบวนท่าพิฆาตของนางจึงดุดันกว่าเดิม เฉินมี่เสียนยกมือขึ้นแส้สีแดงเส้นหนึ่งปรากฏกลางอากาศหวดไปยังเยี่ยฝูหยา เยี่ยฝูหยากางแขนและเบี่ยงหลบแต่แส้เส้นนั้นกลับเหมือนมีตายาวขึ้นอีกหลายชุน เกือบหวดถูกไหล่ของเยี่ยฝูหยามีคนอุทานอย่างตกใจ นั่นคือวัตถุเซียนกระมัง เฉินมี่เสียนเป็นบุตรีของเจ้าสำนักชื่อเซียว มีของล้ำค่าอะไรก็ไม่เห็นแปลก น่าเสียดายกระบี่ในมือคู่ต่อสู้ของนางเล่มนั้น อย่างมากก็เป็นเพียงวัตถุวิเศษชั้นดีกระมัง มิใช่หรือไร ขืนเขาใช้กระบี่รับแส้ของเฉินมี่เสียน กระบี่ย่อมต้องแตกเป็นเสี่ยงๆ ทุกคนต่างรู้ว่าในโลกนี้วัตถุเทพบรรพกาลร้ายกาจที่สุด ทว่าถึงบัดนี้วัตถุเทพแตกสลายดับสูญไปหมดแล้ว รองลงมาจึงเป็นวัตถุเซียน รองลงมาอีกสิ่งที่คนส่วนใหญ่ใช้ก็คือวัตถุวิเศษ ระดับของวัตถุเวทต่างกันหนึ่งขั้น ประหนึ่งระดับขั้นของผู้บำเพ็ญที่แตกต่างกันสองขั้นใหญ่ เยี่ยฝูหยาเองก็เข้าใจจุดนี้ เขาหลบประกายคมกริบของแส้ได้อย่างฉิวเฉียด เรียกกระบี่ของตนเองกลับคืนมาแต่กลับไม่กล้าใช้กระบี่ปะทะกับเฉินมี่เสียน เกรงว่ากระบี่ของตนจะถูกทำลาย เฉินมี่เสียนโค้งริมฝีปาก เยี่ยฝูหยาเก็บกระบี่พกมิได้ลนลานอย่างที่นางคิด กลับหันไปจดจ่อกับการต่อสู้ ลูกศิษย์สำนักเหิงหยางแม้ส่วนใหญ่จะฝึกกระบี่ ทว่าพวกเขาแต่ละคนล้วนมีแก่นวิญญาณ เยี่ยฝูหยายกมือขึ้นทำมุทราเถาวัลย์เส้นหนึ่งพุ่งขึ้นจากพื้นดินรัดเอวของเฉินมี่เสียนไว้ ที่แท้เป็นแก่นวิญญาณธาตุไม้ เฉินมี่เสียนเลิกคิ้วเจตนาในการต่อสู้และโทสะเข้มข้นยิ่งขึ้น นางมีแก่นวิญญาณธาตุน้ำใบมีดวารีตัดเถาวัลย์จนขาด จู่โจมไปยังเยี่ยฝูหยาพร้อมกับแส้ สองคนโต้ตอบกันไปมาอย่างน่าตื่นตา ประกอบกับฐานะของสองคนล้วนไม่ธรรมดา คนหนึ่งเป็นศิษย์ปิดสำนักของเจ้าสำนักเหิงหยาง อีกคนหนึ่งเป็นบุตรีสายตรงของเจ้าสำนักชื่อเซียว ด้านล่างมีลูกศิษย์มารวมตัวกันมากมายดูพวกเขาประลอง เฉินมี่เสียนพบว่าต่อให้ตนนำวัตถุเซียนออกมาก็มิอาจเอาชนะเยี่ยฝูหยาได้ในเวลาสั้นๆ แววตานางทอประกายคมกริบ บีบยันคุ้มครองบนลำคอของตนเองจนละเอียด เมื่อด้านนอกของยันคุ้มครองแตกละเอียด ด้านในก็ปรากฏข่ายอาคมสีทองทันใด กักขังเยี่ยฝูหยาที่อยู่อีกด้านเอาไว้ ครั้งนี้ดูซิว่าเจ้าจะหลบอย่างไร เฉินมี่เสียนว่าพลางหวดแส้ออกไป ยันคุ้มครองชิ้นนั้นเจ้าสำนักชื่อเซียวทำขึ้นเพื่อปกป้องคุ้มครองนาง พลังตบะของบิดานางถึงขั้นผ่านด่านเคราะห์ระดับปลายแล้ว เป็นผู้มีพลังแข็งแกร่งผู้หนึ่งในพิภพเซียน เยี่ยฝูหยาเป็นเพียงลูกศิษย์ขั้นลูกกลอนทองคำเท่านั้น เมื่อถูกกักขังอยู่ในข่ายอาคมสีทองจึงถูกเฉินมี่เสียนหวดด้วยแส้อย่างมิอาจหลบเลี่ยง แต่เฉินมี่เสียนกลับจงใจไม่ทำให้เขาบาดเจ็บหวดแส้ใส่อาภรณ์ตรงไหล่เขา ผู้คนต่างกระซิบกระซาบกันแม้แต่ผู้อาวุโสสำนักต่างๆยังขมวดคิ้ว เช่นนี้ศิษย์หลานเฉินนับว่าผิดกติกาหรือไม่ การประลองใหญ่ที่ผ่านมาไม่มีใครทำเช่นนี้ข่ายอาคมป้องกันตัวเป็นของดี ไม่มีใครนำออกมาใช้ในการประลองใหญ่ด้วยอารมณ์เช่นนี้ แต่ก็ไม่มีระเบียบกำหนดไว้อย่างชัดแจ้งเช่นกันว่ามิอาจทำเช่นนี้ได้ บิดาของเฉินมี่เสียนฐานะไม่ธรรมดาผู้คนส่วนใหญ่ในโลกบำเพ็ญเพียงล้วนต้องยอมลงให้เขา แต่เฉินมี่เสียนกลับสามารถตัดใจใช้ข่ายอาคมป้องกันตัวที่มีเพียงหนึ่งเดียวสร้างความอัปยศแก่เยี่ยฝูหยา เห็นได้ว่าสตรีผู้นี้เจ้าคิดเจ้าแค้นมากเพียงใด ทางนี้ยังคงลังเลอีกทางหนึ่งในข่ายอาคมเสื้อคลุมสีขาวของเยี่ยฝูหยาถูกแส้หวดจนขาดวิ่นแล้ว เผยให้เห็นแผงอกของเด็กหนุ่มที่มีกล้ามเนื้อเด่นชัด ผู้อาวุโสสำนักเหิงหยางสีหน้าเคร่งเครียดส่งสายตาให้เยี่ยฝูหยา เป็นการบอกเขาว่าหากทนไม่ไหวก็เป็นฝ่ายยอมแพ้เสียสถานการณ์เช่นนี้มิอาจประกาศยุติการแข่งขัน เพราะสองฝ่ายที่ประลองกันยังไม่ถูกทำร้ายจนตกจากสังเวียน เฉินมี่เสียนก็มิได้สร้างบาดแผลร้ายแรงให้เยี่ยฝูหยา แต่หากเยี่ยฝูหยาเป็นฝ่ายยอมแพ้เฉินมี่เสียนย่อมไม่อาจจู่โจมเขาได้อีก ทว่าเด็กหนุ่มในข่ายอาคมกลับเม้มปากแน่นออกแรงหลบแส้อย่างดื้อรั้น จนแล้วจนรอดก็ไม่ยอมเอ่ยปากสักที เหยากวงพูดอย่างโมโห ทำเช่นนี้มันเกินไปแล้วถ้าอยากชนะก็จบการต่อสู้โดยไวจะมาดูหมิ่นผู้อื่นเช่นนี้ได้อย่างไร หลีซูซูเห็นแล้วขมวดคิ้วนางย่อมเข้าใจดีว่าเหตุใดเยี่ยฝูหยายอมรับความอัปยศแต่กลับไม่ยอมแพ้ เพราะเขาบอกแล้วว่าจะเอาคมปลอบวิญญาณมาให้นาง เฉินมี่เสียนคลี่ยิ้มเย็นชาอยากทำให้เยี่ยฝูหยาคุกเข่าลงกับพื้น แส้สีแดงปานโลหิตแหวกฝ่าอากาศหวดไปยังหัวเข่าของเด็กหนุ่มในข่ายอาคม ครั้นเห็นว่าเด็กหนุ่มมิอาจหลบได้อึดใจต่อมาก็มีคนเหาะเข้ามาอย่างปราดเปรียว แส้ถูกหลีซูซูคว้าไว้ทันที หลีซูซูบิดข้อมือหนึ่งทีเปลวเพลิงอ่อนจางขุมหนึ่งลุกไม่แส้ เปลวเพลิงวิ่งจากปลายแส้ไปจนถึงฝ่ามือของเฉินมี่เสียนเฉินมี่เสียนเจ็บมือจนโยนแส้ทิ้งเบิกตาจ้องมองผู้มา หญิงสาวในชุดขาวหันกลับมาพูดกับเด็กหนุ่มข้างหลัง ฝูหยาพอแล้วอย่าอวดเก่ง น้ำเสียงของนางเปี่ยมด้วยความห่วงใย ทำให้เยี่ยฝูหยาคิดถึงหญิงสาวที่แบกเขาเดินอยู่ในป่าเขาตอนนั้นขึ้นมาทันใด ตอนนั้นนางก็เคยพูดด้วยน้ำเสียงจนใจคล้ายกับว่าเด็กน้อยไฉนจึงอวดเก่งถึงเพียงนี้ เยี่ยฝูหยามองนางอย่างตะลึงงัน ก่อนหน้านี้ตอนถูกเฉินมี่เสียนจู่โจมเขายังคงรักษาความสุขุมและความแข็งกร้าวเอาไว้ได้ เวลานี้จู่ๆกลับรู้สึกกระอักกระอ่วนใจอยู่บ้างแม้แต่ตัวเขาเองยังไม่รู้ว่าความรู้สึกเช่นนี้มาจากที่ใด เฉินมี่เสียนกำลังจะโต้แย้งเพื่อความเป็นธรรมของตนเองเยี่ยฝูหยาพลันเอ่ยว่าข้ายอมแพ้ นับตั้งแต่หลีซูซูเหินกายเข้าสู่สนามประลองภายในสนามก็เงียบจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงเข็มตก เฉินมี่เสียนกัดฟันเอ่ยเสียงขุ่น เจ้าเป็นใครถึงกล้าขัดขวางการประลองของข้า ด้านล่างพลันเกิดเสียงกระซิบกระซาบ ชีเสียนจือที่นั่งอยู่ด้านบนสุดกลับยิ้มเอ่ยว่าหลีซูซูมานี่มา เมื่อเขาเอ่ยคำพูดนี้ออกมาทุกคนต่างมองไปยังหลีซูซูอย่างตกตะลึง ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นบุตรสาวที่ฉีเสียนจือรักและทนุถนอมยิ่งกว่าของล้ำค่า ว่ากันว่านางถือกำเนิดมาก็มีร่างทิพย์ต่อให้นอนอยู่เฉยๆร่างกายก็สามารถดูดซาบปราณวิเศษจากฟ้าดินได้ เจ้าสำนักหลีประคบประหงมนางอย่างดียิ่ง นางมีฐานะสูงศักดิ์ตั้งแต่อายุยังน้อยลำดับรุ่นจึงสูงมาก วัยเยาว์ไปศึกษาเล่าเรียนที่แดนเผิงไหลเข้าใจเคล็ดกระบี่ชิงหงตั้งแต่เล็ก ทุกคนในสำนักเหิงหยางต่างรักใคร่เอ็นดูนางทว่าหลายปีมานี้กลับไม่มีข่าวคราวของเซียนจือผู้นี้เลย ชีเสียนจือพูดต่อ หลีซูซูอายุยังน้อยไม่เคยเข้าร่วมการประลองใหญ่ระหว่างสำนักเซียนข้าขออภัยแทนหลีซูซูด้วย พอเขาเอ่ยปากอย่าว่าแต่เหล่าศิษย์ทั้งหลายเลยแม้แต่ผู้อาวุโสจากสำนักต่างๆยังรีบกุมกำปั้นเอ่ยว่า ไม่เป็นไร หลีซูซูจูงมือเยี่ยฝูหยาไปนั่งลงข้างๆฉีเสียนจือ มีคนจำนวนไม่น้อยมองนางด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น คนในสำนักเดียวกันที่นั่งอยู่ด้านข้างมองหลีซูซูด้วยสายตาใกล้ชิดยังส่งสายตาชื่นชมมาให้นาง หลีซูซูคลี่ยิ้มขยิบตาให้พวกเขาเช่นกัน ครั้นรู้ว่าผู้มาคือบุตรีของฉีเสียนจือเฉินมี่เสียนกัดริมฝีปาก เจตนาดั้งเดิมของนางคือการแสดงความสามารถต่อหน้าฉีเสียนจือ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดจากเยี่ยฝูหยาทำให้นางคุมอารมณ์ตนเองไว้ไม่อยู่ ฉีเสียนจือรักและตามใจบุตรสาวถึงเพียงนี้ กระทั่งหลีซูซูขัดขวางการประลองฉีเสียนจือยังลืมตาข้างหลับตาข้าง สร้างความไม่พอใจให้เฉินมี่เสียนอย่างมาก ยิ่งจวงเดินเข้ามาอย่างเป็นกังวลพลางร้องเรียกนางเสียงค่อย ศิษย์น้องหญิง เขารู้ว่าเรื่องนี้ศิษย์น้องหญิงทำเกินไป เห็นได้ชัดว่าเยี่ยฝูหยามิได้ตั้งใจแต่ศิษย์น้องหญิงกลับจงใจดูหมิ่นเยี่ยฝูหยาต้องการทำลายศักดิ์ศรีของอีกฝ่าย เฉินมี่เสียนรู้ว่ามิอาจอาละวาดในตอนนี้ นางมาเป็นแขกย่อมมิอาจมีเรื่องกับไข่มุกในอุ้งมือของผู้อื่นนางถูกอิ่งจวงลากตัวไปอย่างไม่เต็มใจ ก่อนจะหันกลับมาถลึงตาใส่หลีซูซูกับเยี่ยฝูหยาอย่างเย็นชา หลีซูซูย่อมไม่ใส่ใจอยู่แล้วเยี่ยฝูหยาเองก็ใจลอยทีเดียว ขณะที่สนามประลองหลักทางนี้ดำเนินการแข่งขันต่อไปอีกทางก็ครึกครื้นไม่แพ้กัน ทว่าเทียบกับการแข่งขันระหว่างบุตรีของเจ้าสำนักชื่อเซียว เฉินมี่เสียนและลูกศิษย์ของเจ้าสำนักเหิงหยางเยี่ยฝูหยาแล้ว สนามประลองอื่นๆค่อนข้างเงียบเหงากว่ามาก ดังนั้นจวบจน3 วันให้หลังทุกคนจึงรู้ว่าสนามประลองที่ตั้งอยู่ห่างไกลที่สุดและไม่ค่อยมีผู้ชม มีชายหนุ่มผู้หนึ่งที่รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง ชายหนุ่มในชุดสีดำใบหน้างดงามประณีตดูไร้พิษภัยโดยสิ้นเชิง บนอาภรณ์สีนิลที่เขาสวมใส่ปักลวดลายมัจฉาสีเงิน เขาคือลูกศิษย์ที่สำนักเซียวเหยาเพิ่งรับเข้ามาในปีนี้สำนักเซียวเหยาได้ชื่อว่าไม่เอาไหนเป็นที่สุด เกียจคร้านและยึดคติพุทธเป็นหลัก พบเจอเรื่องใดล้วนแก้ปัญหาด้วยคำว่าช่างเถอะช่างเถอะ คนในสำนักส่วนใหญ่พลังตบะต่ำด้วยเหตุนี้เองจึงไม่ค่อยมีคนไปดูการแข่งขันของชายหนุ่ม กระนั้นบุคคลเช่นนี้เองที่ชนะ9 ครั้งรวดในวันแรก วันนี้สามารถเอาชนะศิษย์คนโตของสำนักชื่อเซียวได้ภายใน3 กระบวนท่า5 นิ้วของเขาประหนึ่งกรงเล็บรวบคอศิษย์คนนั้นไว้ ตอนนั้นทุกคนต่างรู้สึกว่าสายตาเยียบเย็นของเขาเหมือนจะฆ่าอีกฝ่ายอย่างไรอย่างนั้น ทว่าอึดใจต่อมาเขากลับประคองอีกฝ่ายขึ้นมาอย่างถ่อมตนและลนลานรีบขอขมาอย่างเก้อเขิน ด้านหลีซูซูเนื่องจากเข้าไปขัดขวางการประลองเพื่อช่วยเหลือเยี่ยฝูหยาในวันแรก2 วันต่อมาจึงนั่งอยู่ข้างกายฉีเสียนจืออย่างสำรวมเรียบร้อยไม่อยากก่อความวุ่นวายให้เขา เมื่อได้ยินเรื่องของลูกศิษย์สำนักเซียวเหยาแล้วนางสะดุ้งใจอย่างไร้สาเหตุ วันนี้เหยากวงกลับมาเอ่ยอย่างทอดถอนใจว่า คนผู้นั้นร้ายกาจจริงๆแม้แต่ข้าเองยังไม่สามารถเอาชนะศิษย์คนโตของสำนักชื่อเซียวภายใน 2-3 กระบวนท่า ข้าเห็นกระบวนท่าของเขาแล้วรู้สึกว่าดุดันยิ่งนักแต่อาจเพราะวิชาที่ฝึกแตกต่างกันก็เป็นได้ ถึงอย่างไรเปรียบเทียบกันแล้วศิษย์ผู้นั้นก็สุภาพและมีมารยาทกว่าเฉินมี่เสียนมาก เขารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรหลีซูซูถาม เหยากวงยิ้มตอบ เอาเป็นว่ารูปงามสู้กงเหยี่ยจี้อู่ไม่ได้ก็แล้วกัน หลีซูซูอึ้งงันเรื่องหน้าตานางไม่ควรถามเหยากวงเลย ในสายตาของเหยากวงกงเหยี่ยจี้อู่หล่อเหลาที่สุดในใต้ล่า หลีซูซูคิดในใจบางทีอาจจะคิดมากไปเอง คนของสำนักเซียวเหยาที่พาเหล่าศิษย์มาร่วมการประลองมีนามว่าจ้างไห่ จ้างไห่รูปร่างอ้วนท้วนสุภาพอ่อนน้อมเวลายิ้มดูเหมือนพระสังกัจจาย เขาเป็นศิษย์คนโตของเจ้าโยเซียนจิน พลังตบะธรรมดาทั่วไป ใช้เวลาอยู่หลายร้อยปีกว่าจึงทะลวงฝ่าจากขั้นลูกกลอนทองคำไปยังขั้นกำเนิดใหม่ระดับกลาง คออ่อนยิ่งนักแต่กลับชอบดื่มสุราเมามาอยู่ตลอดเวลาจนดวงตาลืมไม่ค่อยขึ้น100 ปีก่อนจ้างไห่ก็เข้าร่วมการประลองใหญ่เหมือนกัน ไม่พ้นรอบที่สองก็ถูกคนถีบจนกลิ้งหลุนๆตกจากสังเวียนแล้ว ครั้งนี้อาจารย์ให้เขาพาศิษย์ที่เพิ่งเข้าสำนักมาร่วมแข่งขันจ้างไห่ย่อมมิได้คาดหวังอะไรกับศิษย์น้องเล็กอยู่แล้ว พวกเขาสำนักเซียวเหยานี่นาทุกคนต่างเข้าใจดีว่าแพ้ชนะล้วนไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ เริ่มแรกจ้างไห่เฝ้าดูการประลองของศิษย์น้องเล็กที่สวมชุดสีนิลขบคิดดูแล้วกลับพึมพำว่า มิสู้ฉวยโอกาสนี้ดื่มสักหน่อยตื่นมาศิษย์น้องเล็กก็ตกรอบพอดี พวกข้าย่อมเดินทางกลับสำนักเซียวเหยาได้ทันที พอดื่มสุราเข้าไปเขาก็หลับเป็นตายตื่นมาอีกครั้งชายหนุ่มในชุดสีนิลสะกิดเขา ศิษย์พี่ศิษย์พี่จ้างไห่ จ้างไห่ลืมตาที่หรี่ปรือสิ่งที่สะท้อนเข้าสู่สายตาคือใบหน้าของชายหนุ่ม เขาเรอออกมาด้วยฤทธิ์สุราก่อนจะตบไหล่อีกฝ่ายพลางเอ่ย ศิษย์น้องเล็กเจ้าประลองเสร็จแล้วหรือ ศิษย์พี่เสร็จตั้งนานแล้ว เสร็จแล้วเช่นนั้นพวกเรากลับกันเถอะ จ้างไห่ปลอบใจอย่างอารมณ์ดี เจ้าเพิ่งเข้าสำนักการมาร่วมงานประลองใหญ่ครั้งนี้ถือเป็นการเปิดหูเปิดตา สำนักเซียวเหยาของพวกเราไม่แข่งแย่งของสามัญพวกนี้กับพวกเขา ลูกศิษย์ในชุดสีนิลยิ้มอย่างเขินอาย ศิษย์พี่กล่าวถูกต้องแล้ว จ้างไห่ให้น้ำเต้าสุราเข้ากับเอว ไปกันเถอะกลับสำนัก ลูกศิษย์ในชุดสีนิลไม่ขยับตัวคล้ายลำบากใจเล็กน้อย ศิษย์พี่ข้าผ่านเข้ารอบ จ้างไห่อึ้งงันตอนแรกเขาถึงกับคิดว่าศิษย์น้องเล็กล้อเล่น ไม่คิดว่าตอนจ้างไห่เดินไปยังห้องข้างอย่างมึนงงคนกลุ่มหนึ่งจะล้อมวงเข้ามาสอบถามเขา ลูกศิษย์ที่เพิ่งเข้าใหม่ของสำนักเซียวเหยาของพวกเจ้ามีความเป็นมาอย่างไรหรือ ศิษย์คนโตของสำนักชื่อเซียวผู้นั้นประมือกับเขาได้ไม่ถึง3กระบวนท่าก็พ่ายแพ้เสียแล้ว จ้างไห่ลูบศีรษะไม่กระมัง นี่มันอะไรกันข้ากำลังฟังเรื่องสยองขวัญอันใดอยู่ หลังจากศิษย์น้องเล็กเข้าสู่สำนักเห็นอยู่ชัดๆว่าเขาไม่สนใจอะไรเลยไม่แย่งไม่ชิง ดูผอมบางอ่อนแอจนน่าสงสาร โคมปลอบวิญญาณที่เป็นของรางวัลในครั้งนี้แม้จะเป็นวัตถุเซียน แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วน่าจะไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก ไฉนศิษย์น้องเล็กจึงได้คลุ้มคลั่งเหมือนสุนัขเอาชนะผู้อื่นได้ภายใน3กระบวนท่า เขาหันกลับไปชายหนุ่มผู้นั้นหายไปเสียแล้วไม่รู้ไปอยู่ที่ใด ประวัติความเป็นมาของศิษย์น้องเล็กเกรงว่าคงมีเพียงอาจารย์เท่านั้นที่รู้ดี สำนักเซียวเหยาทุกคนล้วนเกียจคร้านแต่กลับมีข้อดีอย่างหนึ่งนั่นคือจิตใจดีงามบริสุทธิ์2 ปีก่อนไม่รู้อาจารย์ไปเก็บมนุษย์โลหิตผู้หนึ่งมาจากซอกมุมใด ทั่วร่างเต็มไปด้วยรอยแผลถูกกัดและฉีกถึงบางจุดถึงขั้นเห็นกระดูกสีขาว เห็นแล้วน่าอนาถและน่าเวทนาโดยแท้ เจ้าโยเซียจินรักษาบาดแผลให้เขา เนื้อของเขาเกิดใหม่อย่างช้าๆ ภายหลังทดสอบแก่นวิญญาณดู ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแก่นวิญญาณธาตุอัศนี ครานี้เจ้าโยเซียนจินปลาบปลื้มยิ่งนัก รีบรับเขาเป็นลูกศิษย์อีกทั้งยังตั้งใจอบรมชี้แนะ ศิษย์น้องเล็กว่าง่ายรู้ความทุกคนในสำนักต่างรู้สึกดีกับเขาเป็นพิเศษ เจ้าโยเซียจินกลัวว่าศิษย์น้องเล็กจะรังเกียจว่าสำนักเซียวเหยาเป็นสำนักที่เข็นไม่ขึ้น ไม่คิดว่าผู้อื่นรู้แล้วกลับมิได้ถือสายังคงอยู่ที่สำนักเซียวเหยาต่อไป ทว่าหากจะพูดให้ละเอียดศิษย์น้องเล็กมาจากที่ใด มีความเป็นมาในอดีตอย่างไร จ้างไห่กลับไม่สามารถตอบได้เลย เรื่องที่ว่าสามารถเอาชนะศิษย์คนโตของสำนักชื่อเซียวได้ใน3กระบวนท่า ไม่ได้กำลังล้อเล่นกับเขาอยู่จริงๆใช่หรือไม่ จ้างไห่ตัวสั่นเทาเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าศิษย์น้องเล็กออกจะน่ากลัวอยู่บ้าง ไม่ใช่สิศิษย์น้องเล็กเพิ่งฝึกวิชาได้เพียง2 ปีเท่านั้น อาจารย์แค่บอกให้เขาพาศิษย์น้องมือใหม่มาเปิดหูเปิดตาเท่านั้นเอง เนื้อหาในตอนที่ 12 ภาค 3 ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ